สวัสดีครับ ผมรันธรรมชาติครับผม วันนี้ก็มีประเด็นมีเรื่องที่จะมาขอบอกกล่าวเล่าประชาสัมพันธ์กันอีกสักนิดหนึ่งครับ อืม ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับเนาะ ก็ ก็จะเข้าขอเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะครับเนาะ หลายท่านอาจจะมีคำถามว่า เอ้ย ทำไม ทำไมถึงมาพูดเรื่องพระ แต่จริงๆแล้วที่มากกว่านั้นเลยนะครับ ผมพูดถึงเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอน พระวินัย ครับผม พูดถึงเรื่องของ หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับผม ซึ่ง พระสงฆ์นั้น คือสาวก นะครับผมที่ ที่จะนำคำสั่งสอนนั้นมาบอกกล่าวกับพุทธศาสนิกชนทุกคน ให้ได้พ้นจากทุกข์ ครับผม ให้นำคำสั่งสอนนั้นมา ให้พวกเราได้เข้าใจ นะครับผม และพระสงฆ์นั้นก็คือ คือพระสาวกโดยแท้โดยตรงเลย และมีหน้าที่ที่ดีที่สุดที่จะนำคำสั่งสอนนั้นมาบอกกับพวกเรา นะครับผม ก็เลยเลย เลยรู้สึกเป็นห่วงครับผม และเรา และที่รองลงมานั้นก็ พวกเราทุกคนนะฮะ พุทธศาสนิกชนทุกคน ก็คือสาวกเหมือนกันนะครับผม เพราะเรานับถือศาสนาพุทธ ครับ เราก็มีหน้าที่ปกป้อง ดูแล ครับผม รู้ในเรื่องใด รู้ในหลักคำสอนสิ่งใดก็นำมาบอกกล่าว กันนะครับผม นำมาบอกกล่าวเพื่อที่จะ ได้ ดำเนินชีวิตกันอย่างได้ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอน นะครับผม เพื่อไม่ทำให้ พระธรรมคำสอนนั้นเสียหาย ครับ และผมก็เชื่อว่าคนคนหนึ่ง เทียนเล่มหนึ่งไฟดวงหนึ่งเนี่ย เทียนเล่มหนึ่งเนี่ย สามารถที่จะต่อ ดวงเทียนดวงไฟอีกเล่มต่อๆไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ และนั่นก็จะคือบุญกุศลอย่างยิ่งที่เราได้ ทำร่วมกัน นะครับผม อ่า ก็ประเด็นก็คือประมาณนี้ครับ และ และเจตนาที่ ที่มากกว่านั้นคือ ผมอยากให้ ประเทศไทยของเราเนี่ย เอาแค่ประเทศไทยของเราก่อนนะครับเนาะ มีแต่พระแท้ครับผม มีแต่พระแท้ พระที่ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย และอยากให้ประเทศของเราเนี่ย เป็นพุทธ เป็นเมืองพุทธแท้ ที่มีแต่พระแท้ นั่นครับผมนั่นนั่นจะคือความสวยงาม นั่นจะคือความสวยงามความสง่างามอย่างยิ่งเลยครับ แล้วประเทศของเราก็จะมีแต่ความสงบ นะครับเนาะเป็นความสงบสุข ซึ่งมันไม่ยากหรอกครับ แล้วมันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน แต่ก็ พูดด้วยเจตนาที่ดีครับผม ก็ต้องค่อยๆเนาะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ครับผม แต่สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะฮะ ท่านจะบอกไม่ได้นะครับว่าท่านไม่รู้พระธรรมวินัย นะครับผมไม่รู้ไม่เป็นไรครับแต่หลังจาก ที่ท่านหลังจากนี้ไปนะฮะ หรือว่าท่านได้ไป ไปสะกิดอะไรตรงไหนก็แล้วแต่ไปสะกิดใจตรงไหน ในที่ต่างๆที่ท่านได้ได้พบได้เจอ ขอให้ท่านได้เข้าไปศึกษาพระธรรมวินัยคำสอนอย่างแท้จริงแล้วนำมาบอกกับพวกเรา พุทธศาสนิกชนให้ได้พ้นทุกข์ให้ได้จากให้พ้นจากวัฏสงสาร ให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ครับโน นั่นคือประเด็นสำคัญครับ อืมแล้วก็ ประเด็นต่อไปคือ ที่พูดไว้ว่าให้ถวายเงิน ผ่านไวยาวัจกร นะครับผม คือไวยาวัจกรเนี่ย ก็ ก็มีหน้าที่ที่จะดูแลวัด เป็นกิจเป็นธุระ ให้กับพระภิกษุสงฆ์แทนให้เป็นกิจ ทำทำธุระแทนพระภิกษุสงฆ์ได้ และไวยาวัจกรเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียวครับมีได้ถึงสามคนสี่คนห้าคนนะครับผม และไวยาวัจกรนี่ก็คือ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ได้รับการยอมรับจาก คณะสงฆ์ได้รับการยอมรับจาก หมู่บ้านลูกบ้านในหมู่หมู่นั้น ให้ดูแลเรื่องเงินให้เป็นทำกิจแทนสงฆ์ อาอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านอบต.นะครับผมและทุกคนก็คืออย่างน้อยก็มีถึง สามถึงห้า คน นะครับผมที่ได้รับการยอมรับ จากหมู่บ้านนั้น ครับผมและผมก็เชื่อว่าไวยาวัจกรที่ได้เข้าไปทำหน้าที่ตรงนี้นะฮะผมเชื่อว่าทุกท่านนั้นมีหลักธรรมประจำใจอย่างแน่นอนครับผม ไม่ต้องห่วงครับผมเนาะให้เชื่อมั่นและศรัทธา ครับผมให้เชื่อมั่นและศรัทธาในคำสอนครับผมเพราะพระองค์ได้ตรัสรู้อย่างแท้จริงพระองค์จึงมาบอก ให้พวกเราได้ทำแบบนี้นะครับ ครับผม อ่าและทุกอย่างต้องโปร่งใสได้ตรวจสอบได้นะครับถ้าเราวางระบบดีแล้วนะครับผมผลก็จะออกมาดีเองนะครับผมไม่ต้องสงสัยนะครับและศรัทธาผมเชื่อว่าทุกท่านศรัทธาใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างแน่นอนนะครับผมแต่ศรัทธานั้นต้องประกอบด้วยปัญญาด้วยครับ จึงจะเกิดผลอานิสงส์อย่างเต็มที่ นะฮะ ศรัทธาต้องประกอบด้วยปัญญาด้วยครับ ครับโน จงเชื่อมั่นและศรัทธาในคำสอนครับและปฏิบัติตาม ผลนั้นก็จะออกมาดีเองและจะได้ผลอย่างเต็มที่ครับนั่นคือประเด็นต่อนั่นคือประเด็นที่จะพูดต่อไปนะครับผม อ่า แล้วก็ประเด็นที่สำคัญอีกลองต่อไม่ใช่ลองลงมานะประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งเลยที่ต่อมาก็คือ จงเชื่อมั่นในการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผม พระองค์นั้นทรงตรัสรู้อะไร และหลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วนะครับ พระองค์อยู่เฉยๆก็ได้นะครับเนาะเสพสุข เข้าสู่พระนิพพาน พระองค์สามารถทำได้แต่พระองค์ไม่ทำแบบนั้นครับ พระองค์ตรัสรู้แล้ว พระองค์ทรง เดินทาง นำคำพระธรรมนำสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้นมาบอกกับพวกเราชาวโลก ให้ได้เข้าใจ ในสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้ ครับผม นี่แหละครับความเมตตาความรักที่พระองค์มีให้กับเรา แล้วเรา จะทำอะไรครับเพื่อตอบแทน ความรักความเมตตาที่พระองค์มีให้กับเรา นะครับผม การตอบแทนนั้นไม่ได้อะไรมากเลยครับ เข้าไปศึกษาและ นำหลักคำสอนนั้นมาปฏิบัติตามและบอกต่อกันไป นั่นครับคือกุศลอย่างยิ่งกุศลอย่างมหาศาลอย่างแน่นอนครับผม ครับ พระองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือ ทุกข์ พระองค์ทรงบอกว่าทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ จริงไหมครับจริง ถ้าเป็นพวกเราเองแล้วพระองค์ไม่บอกเราเราจะรู้ไหมครับว่ามันคืออะไรเราก็คงจะเหมือนอยู่กับ เราก็คงจะอยู่ในความมืด นะครับผม ที่คนนู้นพูดคนนี้พูดเราก็จะเชื่อไปเรื่อยเลย นะครับผมคนนู้นเราก็จะคงจะเป็นเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานเลยก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะมนุษย์ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคืออะไร ใช่ไหมครับ แต่พระองค์ได้มาบอกกับเราว่า ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจนะ ควรรู้ สมุทัย คือความอยากเป็นเหตุแห่งทุกข์ อยากทุกๆอย่างอะอยากโน่นอยากนี่ ความอยากเป็นเหตุแห่งทุกข์ควรละ นิโรธ คือความดับทุกข์ ทุกคนควรทำให้เกิดขึ้น มรรค ข้อปฏิบัติแห่งการพ้นทุกข์หรือดับทุกข์ ควรทำให้แจ้ง ครับผมนี่คืออริยสัจสี่ที่พระองค์ได้ตรัสรู้คือแก่นแท้เลยครับ แต่อริยสัจสี่นี้คือ จำแนกออกมาแยกแยกได้เยอะมากครับผม ส่วนข้อปฏิบัติแห่งการดับทุกข์นั้นคือมีอะไรบ้าง เราก็ต้องเข้าไปศึกษาครับผมเนอะผมจะขอพูดถึงศีลก่อนครับผม ข้อปฏิบัติแห่งการดับทุกข์แล้วทุกคนจะไม่ทุกข์เลยนะฮะ แล้วทุกคนถ้าทุกคนปฏิบัติได้คือศีลห้าครับผม คือหนึ่งมีอะไรบ้างครับ ศีลห้าคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์คือนี่ไม่ทำเองและมิใช้ให้ผู้อื่นกระทำด้วยนะครับผม สองไม่ลักทรัพย์ไม่นำทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของเราโดยที่เจ้าของนั้นไม่รู้นะครับผมคือไม่ลักทรัพย์ไม่ปฏิบัติเองและมิใช้ให้ผู้อื่นกระทำ สามคือประพฤติผิดในกาม คือ ไม่ไปพฤติประพฤติผิดผิดลูกผิดผัวผิดเมีย นะครับผมไม่มากไม่มากมากในกาม นะครับผมไม่ลามก ครับเนาะนั่นคือไม่ประพฤติผิดในกามไม่ไป นอกลู่นอกทางไม่ไป นำลูกผิดลูกผิดผัวผิดเมียของคนอื่น นะครับผมไม่ไปเป็นชู้กับชาวบ้านอะไรประมาณนี้ครับผมไม่กระทำเองและไม่ใช่ให้ผู้อื่นกระทำด้วยนะครับข้อสี่คือ ไม่จาโกหกพูดปดมดเท็จ นะครับผม ไม่กระทำเองและไม่ใช่ให้ผู้อื่นกระทำด้วยนะครับข้อห้าคือไม่ดื่มสุราน้ำเมา นะครับผม ไม่ดื่มสุราน้ำเมาและอาจจะมีรวมถึง เล่นการพนันด้วยนะครับเนาะมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยไปนะผมศีลห้านี้ครับผม ศีลห้านี้คือข้อปฏิบัติแห่งการพ้นทุกข์ ระดับหนึ่ง และสำคัญอย่างยิ่งในการดำรงชีวิตครับผม นี่ครับผม ส่วนข้อปฏิบัติแห่งการพ้นทุกข์อย่างอื่นนั้น ก็มีอีกเยอะเลยนะครับผม มี มรรคมีองค์แปดนั่นคือการแก้กรรมนะครับผม มรรคมีองค์แปดนี่คือประกอบด้วยอะไรฮะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ นี่ครับผมส่วน ส่วนรายละเอียดนั้นผมก็เชื่อว่าทุกคนนั้น ทุกคนนั้น search ดูในอินเทอร์เน็ตได้ครับผมว่ามรรคมีองค์แปดนั้นมีอะไร นะครับเนาะ ครับ แล้วก็ขันธ์ห้า ส่วนขันธ์ห้านี่ผมก็จะขอบอกว่า ขันธ์ห้าก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เรา นะครับผมไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่มีตัวตนในเราไม่มีตัวตนในเขา ขันธ์ห้าประกอบด้วยกับรูป คือร่างกายของพวกเราเนี่ยฮะพระองค์ทรงบอกว่ารูปเนี่ยคือขันธ์ห้าคือหนึ่งในขันธ์ห้า รูปผมฟันเล็บหนังนั่นคือรูป ส่วนต่อมาคือเวทนา เมื่อมีรูปแล้วก็มีเวทนาจริงไหมครับเวทนาคือ ความสุขความทุกข์ อารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ อารมณ์เจ็บอารมณ์ปวด นั่นคือเวทนา นั่นคือ หนึ่งในขันธ์ห้า สัญญา คือความจำมั่นหมาย พอเรามีรูปมีความสุขมีความทุกข์เราก็มีความจำมั่นหมาย ใน สิบปีที่แล้วหรือแม้กระทั่งคนนู้นพูดแล้วก็จำเก็บมาคิด นั่นคือทุกข์ นั่นคือสัญญานะครับ รูปเวทนาสัญญาสังขารคือจิตปรุงแต่ง ปรุงไป ปรุงไปนู่นปรุงต่อไปนี่ บางทีรู้มาเท่านี้ปรุงต่อไปปรุงต่อไป นั่นคือจิตปรุงแต่งคือสังขารเป็นทุกข์ครับ แต่ถ้าปรุงต่อไปในอยู่ในหลักธรรมคำสอน นั่นก็คือทางทางพ้นทุกข์ครับผม รูปเวทนาสัญญาสังขาร สี่ตัวนี้คือไม่ใช่เรานะครับ เป็นเพียงแค่ธาตุตามธรรมชาติที่มาประกอบกันไม่มีเราครับไม่ใช่เราไม่ใช่เขา คือกองทุกข์ครับผม ตัวสุดท้ายคือตัววิญญาณนะฮะ ตัววิญญาณนี่คือเครื่องรับรู้อารมณ์ต่างๆพอเรามีวิญญาณตัวเนี้ยปุ๊บวิญญาณตัวเนี้ย ไปเกาะอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขาร นั่นคือทำให้เป็นกองทุกข์เลย เพราะว่ามีวิญญาณ นี่คือขันธ์ห้าครับผม ซึ่งคือเรานี่เองแต่ ที่เราคิดว่าเราเป็นเราเนี่ยเรามายึดว่าเนี่ยเนี่ยคือตัวเรา เพราะว่าเรามีวิญญาณรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตัวยึดทุกๆอย่างวิญญาณไปยึดในรูปวิญญาณไปยึดในเวทนา วิญญาณไปยึดใน สัญญา วิญญาณไปยึดในสังขาร นี่แหละครับจึงเกิดทุกข์กองทุกข์พระองค์เรียกว่าขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราคิดอะไร เราอยากอะไร เราจำอะไร เราไม่ต้องทุกข์เพราะนั่นไม่ใช่เรา นะครับผมแต่อันนี้คือธรรมพระองค์บอกว่าคือธรรมชั้นลึกที่เราจะต้องเข้าไปศึกษาแต่ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้แล้วเราจะไม่ทุกข์เลยครับ เราจะมองเห็นคนนู้นคิดนู้นกับเราอยู่นู้นอย่างนี้นั่นก็ไม่ใช่เขาเหมือนกัน แต่เพราะว่าเราไปยึดว่านั่นเป็นเขานั่นเป็นเราเพราะเรามีวิญญาณ นั่นจึงเกิดความทุกข์ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรบนโลกนี้เลยครับที่เราจะต้องทุกข์ แต่กว่าคนที่จะพ้นจากทุกข์ก่อน ต้องเห็นทุกข์ก่อนครับผม ต้องทุกข์ก่อนบางคนถึงกับฆ่าตัวตาย นั่นคือเขา อ่อนแอและน่าสงสารอย่างยิ่ง เพราะเขาไม่ได้ ใช้ความคิด ซึ่งหรือว่าเรียกว่าปัญญาเนี่ยเข้าไปพิจารณาแก่นแท้ของหลักธรรมคำสอน เขายังห่างห่างจากพระธรรมคำสอน อย่างยิ่งเขาจึงคิดทำในสิ่งที่มันผิดๆไป นะครับผม นี่แหละครับคือ อริยสัจสี่ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ และขันธ์ห้าที่พระองค์ได้บอกเรา ครับผมมีอริยสัจสี่มีขันธ์ห้ามีมรรคมีองค์แปด นะฮะก็ที่บอกไปเมื่อกี้นี้แล้วก็มี อะไรโลกธรรมแปด โลกธรรมแปดคืออะไร ทุกข์ สุขสรรเสริญนินทา มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ เห็นไหมครับแปดอย่าง ทุกข์สุขสรรเสริญนินทามีลาภเสื่อมลาภมียศแล้วก็เสื่อมยศ เพราะฉะนั้นนี่คือคำพระพุทธที่พระองค์ทรงตรัสบอกกับเรา แล้วมันจริงไหมครับก็จริงอีกเพราะฉะนั้นเราจะไปยึดติดกับทำไมครับยึดติดกับ กับอะไรที่เกิดขึ้นโดยที่ทุกข์สุขสันทุกคนทุกคนโดนนินทากันทั้งนั้น ทุกคนมีลาภก็เสื่อมลาภได้ มียศก็เสื่อมยศได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่มีอะไรที่เราจะต้องเข้าไปยึดเลยครับผม ยิ่งเข้าไปยึดยิ่งทุกข์ครับผม แต่เราจะพ้นจากทุกข์นั้นได้อย่างไร พ้นจากทุกข์นั้นได้โดยการพิจารณาด้วยปัญญาและพ้นทุกข์ได้ โดยการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราจะพ้นจากทุกข์นั้นได้ครับผม เนาะ อืม สำหรับในวันนี้นะครับโน้ก็เดี๋ยวก็มันจะเป็นคลิปที่ยาวนะครับเนาะ อ่าก็จะขอบอกว่าทุกคนนั้น search อินเทอร์เน็ตดูได้อยู่แล้วนะครับผม search อินเทอร์เน็ตได้ดูได้อยู่แล้วครับว่าอริยสัจสี่ นั้นคืออะไร มรรคมีองค์แปด คืออะไร ครับผมเนาะ อายตนะภายนอกอายตนะภายในคืออะไร ทุกข์เกิดจากสัมผัส สัมผัสเกิด จากทางหูตาจมูกลิ้นกายใจนั่นก็คือ ทุกข์เกิดจากผัสสะ ผัสสะคือสัมผัสนะครับผม จริงไหมครับจริงบางทีเราได้ยินเสียง คนนู้นพูดคนนั้นเราก็เป็นทุกข์นั่นแหละครับนั่นคือทุกข์เกิดจากผัสสะพอเกิดผัสสะคือเกิดผัสสะแล้วก็คือ เวทนากะตามมา พอเราได้เราได้ยินทางตาเอ้ยได้ยินทางหู ได้เห็นทางตาได้สัมผัสทางตาสัมผัสทางหูเวทนาเกิดขึ้นเลย สุขทุกข์มาแล้ว เห็นไหม พอสุขทุกข์เกิดขึ้นปุ๊บ ตัณหาตามมาครับผม ตัณหาคือความอยากตามมา ผัสสะ เกิดจากผัสสะเกิดจากสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เวทนาเกิดคือความสุขความทุกข์เกิด พอ สุขทุกข์เกิด บางคนเกิดสุข ก็อยากสิครับพอสุขแล้วอยากได้อยากมีก็เป็นตัณหา ครับผมเพราะฉะนั้น จงมองให้เข้าใจครับว่า นั่นคือสุขนั่นคือทุกข์ที่เกิดขึ้นจากทางตาทางหูทางจมูกลิ้นกายใจไม่ต้องเข้าไปยึดไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยครับแค่มีสติรู้ว่าอ๋อมันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นเช่นนั้นเอง ครับผม แล้วเอาจิต มาอยู่กับลมหายใจคืออานาปานสติ นั่นคือกองกุศลอย่างมหาศาลครับผม อานาปานสตินะครับผมนี่คือที่ที่จะฝากไป search ดูใน YouTube search ดูในพุทธวจนะครับผมว่าอานาปานสติคืออะไร อานาปานสตินี่คือกองกุศลอย่างมหาศาลเลยนะครับ อ่า แล้วก็ไป search ดูด้วยครับว่าอานิสงส์ในแต่ละขั้น อานิสงส์ของการให้ทานเรียงตามลำดับครับผม การให้ทานนี่ยังไม่เท่ากับการรักษาศีลนะครับผม การรักษาศีลนี่คือก็ไม่เท่ากับ การรู้อานาปานสติคือมีลมหายรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นคือมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก ส่วนอันนี้คือเป็นธรรมชั้นลึกครับผมเนาะต้อง ต้องเข้าไปศึกษา นะครับผม ต้องค่อยๆเข้าไปศึกษาต้องค่อยๆเข้าใจครับผม ก็ไม่ใช่ว่าผมเข้าใจอะไรลึกซึ้งมากมายนะครับผมแต่ผมพอเข้าใจได้บ้างครับผมว่าคือความจริง อย่างแน่นอนนั่นคือหนทางของความสุขอย่างแน่นอน อ่าครับผมเพราะนั้นประเด็นในวันนี้ก็จะขอขอฝากไว้นะครับผมว่า เข้าไปศึกษาในพุทธวจนะครับผม search ใน YouTube ใน Google ใน Facebook นะครับผม พุทธวจนะอยากรู้อยากถามอะไรนะครับผมอยากรู้อริยสัจสี่อยากรู้มรรคมีองค์แปดอยากรู้การดับทุกข์อยากรู้อายตนะภายนอกอายตนะภายในคืออะไร นะครับผม อ่า อยากรู้ โลกธรรมแปดคืออะไร ครับผม นี่แหละครับคือหลักสำคัญ อยากรู้อะไรเข้าไปถามในพุทธวจนะ ครับผม อ่าหรือถามอาจารย์เบียร์ก็ได้ครับ ครับผม ส่วนพุทธวจนะนั้นก็ พระคึกฤทธิ์ครับได้ อ่าได้นำคัดแต่ในจากพระไตรปิฎกครับ เป็นคำของที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า แท้ๆเลยครับผม พระไตรปิฎกนั้นมีคำจากพระโอษฐ์โดยแท้และมีคำแต่งใหม่จากสาวกด้วยครับผม อ่าอย่างในพระไตรปิฎกนี่มีคำแต่งใหม่นี่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม แต่คำแท้ๆเนี่ยที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้านะครับผม หรือออกจากถ้าถ้าเข้าใจไหมคือออกจาก ปากนะครับผมแต่ ที่คำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย คือแท้ๆเลย ครับผม พุทธวจนะเนี่ยโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์และ สาวกที่ได้ช่วยกันคัดออกมา ครับผม อ่าแล้วก็มี พุทธวจนะห้าเล่ม ก่อนหน้านั้นก็คือจาก จากหลวงพ่อพุทธทาสอ่า หลวงพ่อพุทธทาสนั้นก็คือ นำคัดออกมาเหมือนกันห้าเล่ม และพอมาถึงยุคนี้ก็คือเป็นพุทธวจนะ ที่ คัดออกมาโดย ท่านอาจารย์พระคึกฤทธิ์ จากวัดนาป่าพงนะครับผมคัด แต่พระธรรมคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์นั้นจากพระไตรปิฎกนั้นมาเผยแผ่บอกกล่าวกับพวกเรา ครับผมอยากรู้อะไร search เข้าไปครับ search เข้าไป ครับเนาะจาก YouTube Facebook อ่าแล้วก็ Google หรือว่าในสื่อต่างๆครับผมสำหรับในวันนี้ก็ ประเด็นสำคัญเลยก็คือตรงนี้ครับที่จะฝากไว้ครับผมอยากรู้อะไรคือ ถามในพุทธวจนะครับ เนาะ หรืออาจารย์เบียร์ก็ได้ครับผม อ่า สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันมา อย่างน้อยเราได้สร้างบุญกุศลร่วมกันครับ ความสุขนี้ไม่ได้ไปไหนอย่างแน่นอนฮะ กุศลนี้ก็จะเกิดขึ้นแก่ ทุกๆคนทุกๆท่าน ครับผม อ่าแล้วฝากไว้อีกนิดนึงคือโลกหลังความตายนะครับเนาะห้าคติที่เราจะไป นรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์และเทวดา ครับผมเราต้องไปฝึกนะครับผมห้าคติที่เราจะไปนะฮะส่วนเราจะไปอยู่ตรงไหนนั้น อยู่ที่จิตสุดท้ายจิตสุดท้ายเราคิดในเรื่องของกุศล อย่าเพียงแค่ว่าทำบุญทำกุศลทำความดีรักษาศีล แล้วเราจะไม่ตกนรกไม่ใช่นะครับผม ไม่ว่าคนดีคนดีเนี่ยเอานิ้วไปจิ้มปลั๊กไฟตายไหมฮะตายครับ คนเลวเอานิ้วมาจิ้มจิ้มปลั๊กไฟตายไหมครับตายเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นกรรม กรรมคือยุติธรรมที่สุดนะฮะ กรรมวัดกันกันตรงที่จิตสุดท้ายนะครับ จิตสุดท้ายเกาะกับกุศลได้ จิตสูงได้คิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงธรรมคำสอน คิดถึงพระรัตนตรัย เอาเป็นว่าจิตสุดท้ายเนี่ยอยู่ในกุศล ท่านจะไม่ตกสามคติ แต่ถ้าจิตสุดท้ายท่านอยู่แบบกลัวคิดห่วงนู่นห่วงนี่ เป็นห่วงอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านห่วง หรือคิดอกุศลกลัวไม่รู้จะไปไหน ท่าน ตก สามคติเลยนะครับผมนรกเดรัจฉานและเปรตเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นในระหว่างที่มีชีวิตอยู่และได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยโชคดีที่สุดแล้วนะฮะ ควรรีบเข้าไปศึกษาครับเพราะความตายจะเข้ามาหาเราวันไหนไม่รู้นะฮะครับผม นั่นแหละครับอยากฝากไว้ตรงนี้นะฮะ จิตสุดท้ายสำคัญที่สุดนะครับผม อืม จะขอเสริมอีกนิดนึงครับว่าอย่างที่บอกว่า คนดีทำบุญรักษาศีลมาอ่ะ เห็นไหมครับ จิตสุดท้ายที่บอกว่าจิตสุดท้ายสำคัญที่สุดคืออะไร จิตสุดท้ายเราคิดดีหรือคิดกุศลได้เนี่ยนั่นคือเรา กรรมวัดกันตรงนั้นเลยเรา เราดีแล้วเจริญแล้วจิตเราละแล้ว จิตเราสูงแล้วนะครับผม อ่า ส่วนจะไปอย่างไงก็คือมนุษย์และเทวดากรรมจะเป็นคนแยกทุกอย่างเอง กรรมยุติธรรมที่สุดจงเชื่อใน กรรมุนาวัตติโลโกนะครับผมสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะครับผม และทำไมล่ะครับทำไมคนดี อ่าคนดีที่สร้างบุญกุศลนั้น ก็ดีนั่นก็คือเรียกว่าจิตเอ็นเอียงถ้าทำแต่บุญกุศลทำแต่คุณงามความดีจิตก็จะสูงอยู่แล้ว ก็จะ เขาเรียกว่าจิตเอ็นเอียงไปด้านกุศลในขณะที่จะตายเนี่ย ก็อาจจะไปเป็นมนุษย์และเทวดาได้แต่ถ้าระหว่างที่จะตายทำบุญกุศลมาเยอะก็จริงนะฮะอย่าคิดว่าไม่ตกนรกกับผมทำบุญกุศลมาเยอะแต่ระหว่างที่ตายไม่ได้ศึกษาในพุทธวจนะมาก่อนไม่อยู่อยู่กับอานาปานสติอยู่กับลมหายใจไม่ได้ศึกษามา ก็สามารถที่จะตกนรกได้นะครับผมไปเป็นเดรัจฉานได้ไปเป็นเปรตได้เหมือนกัน เพราะทำแต่ความดีมาแต่ก่อนตายนั้นเป็นห่วง เป็นห่วงกลัวยังไงดีวางจิตไม่ถูก ก็อาจจะเห็นไหมครับมีหมาที่อยู่ในห้องแอร์ หมาที่อยู่ในห้องแอร์ นะครับผมหรือสัตว์ต่างๆ ที่ได้รับการดูแลอย่างดีก็นั่น เป็นอย่างนั้นครับ มีให้เราเห็น นะฮะครับบางคนโอ้ทำไมโอ้เป็นถึงสัตว์เดรัจฉานแต่ได้รับการดูแลอย่างดี นะครับผมนั่นจะบอกว่าจิตสุดท้ายนั้นสำคัญที่สุดนะครับผม โอเค ขอฝากไว้ครับผมพุทธวจนะเข้าไป search เข้าไป ดูรายละเอียดกันครับผม สำหรับในวันนี้ขอบคุณมากเลยนะฮะที่ รับชมรับฟังกันมาถึงตรงนี้ อย่างน้อยเราได้เป็นเทียนต่อๆกันไปสร้างบุญกุศลร่วมกัน ครับผมส่วนวันข้างหน้าก็จะทำคลิปให้สั้นกว่านี้แล้วกันนะครับเนาะเพราะ <laughs> จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับผมขอบคุณมากครับถ้ามีประเด็นใดที่สำคัญก็จะมาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์กัน ประชาสัมพันธ์กันอีกครับผมสำหรับวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแล้วมีพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม พระคุ้มครองครับพระคุณพ่อคุณแม่คุ้มครองครับสวัสดีครับสาธุครับ